โอ้ สวัสดีครับ my friend วันนี้พาหลานๆมาทานไอติมที่ Swensen's นะครับ ที่แสงชัยสิงห์บุรีครับ เอ๊ะ ใช่ไหมวะ ชัยแสงสิครับ โอ้โห ดูทรงผมครับ ยังมั่นใจเหมือนเดิมนะครับสำหรับทรงนี้มาครับผมตอนนี้เราก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีไอติมดูไบนะครับผมไอติมดูไบแล้วก็จัดมานะครับ อันนี้เป็นไอติมเซต1ก้อนนะครับ มีคูนาฟ่านะครับผมมีช็อกโกแลตครับอุ้ยเยอะแยะไปหมดครับ มีวิปครีมครับผม ส่วนหลานๆนี่จะเป็นไอตัวเอสกิโมอะไรสักอย่างนะครับผม rainbow ครับผม rainbow ไม่ใช่เอสกิโมนะครับ โอ้ sorry ครับผม นี่ครับก็จะมีบราวนี่นะครับ มีวัฟเฟิลนะครับผมที่มันกรอบๆอะครับโอ้ยเรียกไม่ถูกครับผม มาครับผมเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ โอ้ที่รักที่รักป้อนหน่อยค่ะ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ที่รักป้อน มุกกระจับช้อนขึ้นมาแล้วครับ ก่อนจับช้อนก็เซ็ตผมก่อนนะครับ ตาม step คนสวยเหมือนเดิมครับผม มาครับผมตักลงไปแล้วครับ จ้วงไปช้อนแรก สวับ เป็นไงบ้างคะที่รัก โอ้อร่อยดีนะใช่เลย อันนี้อร่อยมาบีลองชิมดู มาครับผมตาเราชิมนะครับผมมับ โอ้ก็ใช้ได้เลยนะครับผมโอ้อร่อยดีครับ ส่วนหลานๆก็ทานกันนะครับ เละหมดแล้วครับ ไอติมเขาจัดมาให้สวยๆนะครับ ผมหลาน2คนนะครับ ผมวันนี้มาครับผมอ่ะต่อไปมาตามเรื่องของเราต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบราวนี่นะครับ บวกแครกเกอร์วัฟเฟิลอะไรสักอย่างนะครับผมอ้าปากกินลงไปครับผม โอ้ยเย็นครับผมเสียวฟันครับฟันไม่ค่อยดี <laughs> ควันออกปากเลยครับผมโอ้อร่อยดีครับ ภาพรวมอร่อยดี เป็นไงบ้างครับที่รักโอ้ชิมวิปครีมเหรอครับโอ้ตาโตเลยนะคะ มาครับผมนี่ครับผมแล้วก็ค่อยๆจกมาด้วยความประณีตนะครับผมก็อร่อยดีนะครับผมไม่รู้ว่าเขาขายนานหรือยังนะครับผมห่างหายจากการทานไอติมมานานมากเลยนะครับผมนี่ถ้าหลานๆไม่ request ก็ไม่ได้มาทานนะครับผมอ้าวที่รักจ้วงต่อเลยค่ะโอ้โหคำนี้คำใหญ่ครับผมหมับเข้าให้ ครบทุกอย่างครับผมที่เขาให้มาในถ้วยนะครับผมโอ้ควันออกปากแสงออกดาก <laughs> รุนแรงมากครับผมอร่อยครับผม damage แรงครับผมตัวนี้อยากให้ไปลองชิมดูนะครับ โอ้นี่ครับผมช็อกโกแลตนะครับ Swensen's จวบเข้าไปนะครับโอ้ลิ้นยาวนะครับผม Swensen's เขาก็ได้มาตรฐานอยู่แล้วนะครับผมสำหรับการทานไอติมนะครับผมโอ้ อีกคำนะครับผมไม่รู้จะพากอะไรแล้วครับถ่ายมาแค่นี้เอาดูหลานต่อนะครับดูหลานๆลองชิมดูนะครับผม หลานว่าไงพยักหน้าอย่างเดียวครับผมอร่อยไม่